สำหรับท่านที่จะเข้าประชุมโดยใช้ Meeting ID นะครับ ให้คลิกที่ Join Meeting ตรงนี้นะครับ จากนั้นใส่ Meeting ID ที่ได้รับนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ Meeting ID ก็คือ 840 8015 36 26 นะครับ จากนั้นในชื่อช่องตรงนี้นะครับ จะเป็นชื่อของท่าน ให้ท่านเปลี่ยนชื่อเป็นตัวย่อชื่อมหาวิทยาลัยเป็นตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ แล้วก็นามสกุลของท่านเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ต้องตรงกับที่ลงทะเบียนไว้นะครับ จากนั้นคลิกที่จอยนะครับ แล้วก็ใส่ password ลงไปนะครับ Meeting ID และ Password ทางคณะผู้จัดจะส่งให้ท่านในไลน์กลุ่ม หากขึ้นว่า Password ไม่ถูกต้องให้ตรวจสอบแล้วก็ใส่ Password อีกครั้งนะครับ จากนั้นก็รอให้ผู้จัดตอบรับท่านเข้าร่วมในการประชุมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกที่ Join Computer Audio นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะไม่ได้ยินเสียงผู้อื่นนะครับ และเมื่อเข้ามาแล้วก็ขอให้ปิดไมโครโฟน แล้วก็เปิดวิดีโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ